สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องแม่ออบองโปนกรบกรบเคนียนะคะ มาพบกันอีกแล้วค่ะเพื่อนๆ วันนี้แม่ยุ้ยกินแซ่บจะชวนเพื่อนๆมากินของหวานค่ะ กินข้าวเย็นเสร็จแล้ว เพื่อนๆคนไหนกินเสร็จแล้วบ้างเอ่ยคะ มากินของหวานด้วยกันค่ะ ก็ เนี่ยค่ะ โรตี โรตีกรอบค่ะเพื่อนๆ อาหารเบาๆค่ะวันนี้ เป็นของหวานแทนแล้วกันนะคะ เนาะ ก่อนจะไปรับชมยุ้ยก็ รบกวนฝากเพื่อนๆ กดติดตามกดไลค์กดแชร์ ให้ช่องของยุ้ยด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ยุ้ยนะคะ มากินกันเลยค่ะ โรตีกรอบค่ะ โรยนมมาเยอะๆ เดี๋ยวดูนะ อืม หวาน หวานนมข้นค่ะ โรตีกรอบ อาหารเบาๆนะคะวันนี้ <laughs> ร้านเขาโรยนม ให้เยอะไปนิดนึงค่ะเพื่อนๆ มันก็เลยจะไม่ค่อยกรอบเท่าไหร่ เข้มข้นมาก ผัดเนี่ย ผัดสลัด เอามาใส่เฉยๆ กินข้าวแล้ว วันนี้ ก็เลยไม่ได้อัดคลิปกินนะคะเพื่อนๆ กินโรตีไปก่อนเนาะ อืม กรอบ หวาน อร่อยค่ะ อืม กินแบบนี้เบาหวานจะขึ้นไหมเนี่ยเพื่อนๆ แต่มันอร่อยหรือชอบ ไปกินของหวานด้วยกันนะคะ โรตีกรอบราดนมข้นหวานๆค่ะ อืม แผ่นใหญ่ๆ แผ่นใหญ่ๆแล้วก็ ราดนมค่ะ ราดนมเยอะๆ อืม ไม่ใส่ผัก ถาดมันจืดจืดค่ะเพื่อน หวาน กรอบ กลิ่นแป้ง จะเรียกว่า ก็ไม่ไหม้จะไม่ใช่ใช่กลิ่นไหม้ก็ไม่ใช่ อืม กรอบกรอบ อืม <laughs> เด็กๆก็ชอบ ผู้ใหญ่ก็ชอบ กินได้ทุกวัยเลยค่ะ อืม กรอบ อืม กินข้าวไปแล้ว ต่อด้วยของหวาน อืม ของหวาน อร่อยค่ะเพื่อนๆ แต่ว่าเรากินเยอะไม่ได้ เพราะว่ามันหวาน หวานมากเลย แต่อร่อย กินมากเดี๋ยวน้ำตาลขึ้น เอาแค่พอหายอยากแล้วกันนะคะ เอาอีกสักชิ้นหนึ่ง กรอบๆ ชิ้นหนึ่ง อืม <laughs> กรอบมาก อร่อยอ่ะ กินได้เรื่อยๆ คลิปนี้อาจจะพอแค่นี้ก่อนนะคะเพื่อนๆ มันหวาน กินได้เรื่อยๆ แต่แบบกินแล้วก็ต้องพักเบรกแล้วก็กินน้ำตามเงี้ยค่ะ เพราะว่าความหวานของนมข้นอ่ะ มันจะทำให้เราคอแห้ง หิวน้ำค่ะ อืม อิ่ม อิ่มแล้วค่ะ แต่อร่อยมาก ค่ะเพื่อนๆ รับชมกันแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ช่อง YouTube ของยุ้ยด้วยนะคะ แม่ยุ้ยกินแซ่บค่ะ ก็แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สำหรับวันนี้ยุ้ยขอบคุณเพื่อนๆทุกคนมากค่ะ ที่มาส่งกำลังใจและก็มารับชมคลิปของยุ้ยนะคะ แล้วเจอกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ ไปแล้วค่ะ